บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่18เดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง ไม่มีคนธรรมดา และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ทิตัสบทที่3ข้อที่1ถึง11นะครับ พระธรรมทิตัสบทที่3ข้อที่1ถึง11ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า จงเตือนเขาให้นอบน้อมต่อเจ้าบ้านผ่านเมือง ให้เชื่อฟังและพร้อมที่จะปฏิบัติงานสัมมาอาชีพใดๆอย่าให้เขาว่าร้ายผู้ใด อย่าให้เป็นคนมักทะเลาะวิวาทกัน แต่ให้เป็นคนสุภาพ แสดงอัธยาศัยไมตรีอันดีงาม เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเราเองก็โง่ ไม่เชื่อฟังหลงผิด เป็นทาสของกิเลสตัณหาและการเริงสำราญต่างๆ ใช้ชีวิตอย่างเลวร้ายริษยาน่าชัง และเกลียดชังกัน แต่เมื่อพระเมตตาและความรักของพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราทั้งหลายให้รอด ได้ปรากฏในโลกแล้ว พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้รอด มิใช่ด้วยการกระทำที่ชอบธรรมของเราเอง แต่พระองค์ทรงพระกรุณาชำระให้เรามีใจบังเกิดใหม่ และทรงสร้างเราขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์นั้นได้ทรงประทานแก่เราทั้งหลายอย่างบริบูรณ์ โดยพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เพื่อเรา จะได้เป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระคุณของพระองค์ และจะได้เป็น ผู้ได้รับมรดกที่มุ่งหวังคือชีวิตนิรันดร์ คำนี้เป็นคำจริง ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่าน เน้นเรื่องเหล่านี้เพื่อคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าแล้วจะได้อุตส่าห์กระทำการดี การเหล่านี้ดีและเป็นประโยชน์แก่คนทั้งปวง แต่จงหลีกเสียจากปัญหาโฉดเขลาที่เถียงกัน จากการลำดับวงตระกูล และการเถียง และการทะเลาะกันเรื่องธรรมบัญญัติ เพราะว่าการอย่างนั้นไร้ประโยชน์และไม่เป็นเรื่องเป็นราว คนใดๆที่ยุให้แตกนิกายกัน เมื่อได้ตักเตือนเขาหนหนึ่งหรือสองหนแล้ว ก็จงอย่าเกี่ยวข้องกับเขาเลย ด้วยรู้แล้วว่า คนเช่นนั้นเป็นคนนอกลู่นอกทางและบาปหนา เขาปรับโทษตัวเขาเอง คุณผู้ฟังครับ ทิตัสซึ่งเป็นคนต่างชาติ ซึ่งไม่ใช่คนยิวนะครับ ที่เชื่อในพระเยซูผ่านทางเปาโล ได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมงาน และเป็นผู้ช่วยในการรับใช้ของเปาโล ในจดหมายของอัครทูตเปาโลที่ส่งถึงทิตัส ท่านเรียกทิตัสว่า บุตรแท้ของข้าพเจ้าในความเชื่อเดียวกัน ทิตัสพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในการแก้ไขปัญหาในคริสตจักรแห่งเมืองโครินธ์ นะครับ ในพระธรรม2ทิโมธีบทที่4ข้อที่10เราได้รู้ว่าทิตัสรับใช้ในดานมาเทีย ซึ่งก็เป็นจังหวัดหนึ่งของโรมันบนชายฝั่งทะเลเอเดรียติกทางตะวันออก เขารับใช้บนเกาะครีตด้วย เป็นไปได้นะครับว่าเขาพยายามอย่างยิ่งที่จะแสดงความเคารพต่อทุกคน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราควรทำด้วยกำลังจากพระเจ้าเช่นเดียวกัน คุณผู้ฟังครับ คำแถลงที่ติดอยู่บนผนังธนาคารเพื่อประกาศค่านิยมขององค์กรนั้น สามารถสรุปได้ด้วยคำเดียวว่าความสุภาพ และเป็นเรื่องน่าชื่นใจที่ผมได้พบกับพนักงานธนาคารที่สุภาพ ซึ่งช่วยเหลือผม ในการทำธุรกรรมที่นั่น คุณผู้ฟังครับในโลกที่โหดร้ายและก็ไร้ความเมตตานี้การขับเคลื่อนด้วยความสุภาพถือเป็นแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ เราพบแนวคิดนี้ในจดหมายของอัครทูตเปาโลที่เขียนไปถึงทิตัสเพื่อนของท่าน ท่านได้กำชับทิตัสให้เตือนผู้เชื่อว่า อย่าว่าร้ายใคร อย่าทะเลาะวิวาท แต่ให้ผ่อนหนักผ่อนเบาและแสดงความสุภาพอ่อนโยนอย่างยิ่งต่อทุกคน แนวคิดเรื่องความสุภาพนี้ยังถูกแปลออกมาว่ารักสงบ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือแสดงอัธยาศัยไมตรีอันดีงามนะครับ วิธีที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นจะเผยให้เห็นว่าเรามองพวกเขาเป็นพระฉายของพระเจ้าหรือไม่ นะครับ C.S. ลูอิสเขียนถึงเรื่องนี้ไว้ในหนังสือน้ำหนักแห่งศักดิ์ศรีนิรันดร์ ซึ่งได้บันทึกว่าไม่มีคนธรรมดา คุณไม่เคยคุยกับคนธรรมดาเลย ลูอิสตั้งตารอคอยชีวิตนิรันดร์ที่ซึ่งเราจะชื่นชมยินดีกับการทรงสถิตของพระเจ้าหรือถูกเนรเทศจากพระองค์เป็นนิจดังนั้นเขาจึงเตือนเราว่าผู้คนที่เราพูดเล่นด้วยทำงานหรือแต่งงานด้วยดูหมิ่นหรือเอาเปรียบล้วนต้องพบกับชีวิตอมตะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตอมตะที่น่ากลัวไปตลอดกาลหรือชีวิตอมตะที่รุ่งโรจน์ชั่วนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับ ขอให้เรายอมต่อพระวิญญาณที่จะทรงช่วยให้เราปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้าง ตามที่พวกเขาเป็นจริงๆ คือเป็นพระฉายของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่าการขาดความสุภาพส่งผลต่อการปฏิสัมพันธ์ของคุณอย่างไร และ คุณจะพยายามเพิ่มความสุภาพในการมีปฏิสัมพันธ์เหล่านั้นอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า เรามักยังหงุดหงิดกับผู้อื่นได้ง่าย ขอทรงโปรดประทานวิญญาณแห่งความอดทนและจิตใจที่มีเมตตาแก่ข้าพระองค์ด้วย เพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างให้เกียรติและสุภาพถ่อมใจ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานผ่าน ช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์ที่ www.thaiodb.org และสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ที่หมายเลข 027185166 นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ขอพระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณทำให้ข้าเหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมต ตา ใจอดทนไว้นาน ให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ขอพระวิญญาณโปรดทรงเติมข้าให้เต็ม ให้ความรักความชื่นชมยินดี สันติสุขครอบครอง ขอพระวิญญาณทำให้ข้าเหมือนพระองค์ ให้ท่องลง มีความเมตตา ใจอดทนไว้นาน ให้ความดี และความซื่อสัตย์ การรู้จักบังคับตน ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์ ให้เกิดผล ในพระวิญญาณ ให้เป็นที่พอพระทัย ของพระองค์